รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin TV.
สวัสดีครับ ผมมิตรสุรมิตร และในวันนี้ครับได้มาร่วมกิจกรรมกับ Toyota Motor ประเทศไทย ในการทดสอบ Toyota Fortuner TRD Sportivo ใหม่ครับ ใน Toyota Fortuner รุ่น TRD Sportivo เอง ถือเป็นการเติมในส่วนของอุปกรณ์ออปชั่น มีหลายจุดที่ถูกปรับเปลี่ยนไป ให้ได้ทั้งสมรรถนะ และก็การตอบสนองที่มีความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นครับ มาดูเรื่องของรายละเอียดในส่วนของตัวรถรอบคันว่ามีการปรับปรุงและก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ
New Fortuner TRD Sportivo มาพร้อมกับเอกลักษณ์และความโดดเด่น โดยดีไซน์ที่ดุดันโฉบเฉี่ยว โดยชุดแต่งสไตล์สปอร์ตภายนอกรอบคัน ทั้งกระจังหน้าแบบรมดำพร้อมกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ และกันชนท้ายดีไซน์ TRD Sportivo ล้ออัลลอย TRD ขนาด 20 นิ้ว หลังคาแบบสปอร์ตเคลือบฟิล์มดำ ภายในสีดำแดงสไตล์สปอร์ต วัสดุหนังสีดำสลับแดง พร้อมชุดแต่งลายเคฟลาร์ ช่วงล่างได้รับการปรับแต่งเพื่อเพิ่มเติมความสนุกสนานในการขับขี่แบบสปอร์ตมากขึ้น โดยชุดแต่งช่วงล่าง TRD และมาพร้อมกับดิสเบรกขนาดใหญ่ทั้ง 4 ล้อ
จะเห็นว่าถ้าเกิดดูถึงรายการอุปกรณ์และก็การปรับเปลี่ยนในครั้งนี้ของเจ้า Fortuner TRD Sportivo ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าในรุ่นเวอร์ชั่นพิเศษอย่าง TRD Sportivo จะออกมาในช่วงค่อนไปทางกลางถึงท้ายของโมเดล แต่ในครั้งนี้ถือว่ามีการปรับปรุงและก็พัฒนาออกโฉมที่เป็นเวอร์ชั่นพิเศษนี้ออกมาค่อนข้างไวครับ ทางด้านหน้าเนี่ยชิ้นกันชนเราอาจจะเห็นลักษณะของการตกแต่งในลักษณะของชุดแต่งที่มีการครอบตกแต่งเพิ่มเติมไปจากชิ้นเดิม แต่สำหรับ TRD Sportivo ใน Fortuner นั้นเป็นการยกทั้งชิ้นนะครับ ชิ้นกันชนนี้ถูกออกแบบและก็ดีไซน์ใหม่ ให้ได้ความรู้สึกมีขอบเส้นที่เฉียบคมเพิ่มมากขึ้น จุดที่ถูกปรับและก็เห็นชัดเลย ยิ่งโดยเฉพาะในคันสีขาวที่มีออปชั่นในลักษณะของบอดี้แบบ two-tone นะครับ ซึ่งขอบล้อถูกปรับให้มีขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้น จากเดิมครับใน Fortuner จะเป็นลักษณะของตัวล้อขนาด 265 60 ขอบ 18 แต่ในคันนี้ถูกปรับหน้ายางเป็น 265 ซีรีส์ลดลงเหลือ 50 แล้วก็ขอบล้อใหญ่ขึ้นเป็น 20 นิ้ว ทั้ง 4 ล้อนะครับ ในส่วนของระบบและก็อุปกรณ์ต่างๆ ตัวรถที่ถูกปรับยกขึ้นมาในครั้งนี้ ไม่ใช่เป็นการปรับ ใส่ขนาดล้อแล้วก็ยกสูงธรรมดาทั่วไป แต่ถูกปรับแล้วก็ออกแบบพัฒนาโดยทีมวิศวกร เพื่อให้ได้ชุดช่วงล่าง TRD ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งชุดครับ มีการเปลี่ยนปรับชุดสปริง รวมถึงชุดช็อคอัพทั้งทางด้านหน้าทางด้านหลัง มีการปรับ Modify เพิ่มเติมในส่วนของระบบดิสเบรก เพื่อที่จะรองรับลักษณะของการปรับเซตตัวล้อที่มีขนาดเส้นรอบวงใหญ่มากขึ้น ส่วนของช่วงล่างที่มีการปรับได้มีการพูดคุยกับวิศวกรครับเขาบอกว่าชุดค่า rate สปริงแล้วก็ช็อคอัพเนี่ยจากการทดสอบแล้วก็ดูใน curve ของตัวเครื่องมือทดสอบชุดช่วงล่างเนี่ยมีระดับดีขึ้นถึง2 range ด้วยกัน ซึ่งก็เกิดจะเปรียบเทียบปรับเป็นค่าของความแตกต่างเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็อาจจะสามารถที่จะบอกย่อยเป็นเปอร์เซ็นต์ในแต่ละส่วนค่อนข้างยากครับ เพราะถูกปรับเซตด้วยเครื่องมือในการทดสอบ ซึ่งถ้าเกิดเป็น Toyota Fortuner TRD Sportivo ในรุ่นสีขาวแล้ว สามารถที่จะเลือกครับ ให้หุ้มหรือว่า wrap แนวของหลังคาเนี่ยเป็นสีดำได้ แต่อาจจะบอกว่าเฮ้ยเป็นลักษณะของการ wrap สติกเกอร์แบบนี้ มันจะดีไหมมันจะทนหรือเปล่า ด้วยลักษณะของการออกแบบ หรือว่าการใช้วัสดุนะครับ เราคงคุ้นเคยกับตัววัสดุของผิวที่มีลักษณะเป็นเหมือนกับสติกเกอร์เนี่ยสีดำด้านที่ปกติแล้วอาจจะหุ้มอยู่แนวเสาพิลาบี หรือว่าขอบของกรอบประตูเจ้าวัสดุแบบเดียวกันนี้ครับ ซึ่งปกติอยู่ในรถใช้งานได้เกือบจะตลอดอายุการใช้งานของรถเนี่ยถูกตัดขึ้นรูปด้วยคอมพิวเตอร์ แล้วก็วางขึ้นแนวติดตั้งมาจากโรงงานครับ ให้มีลักษณะของการ wrap ชิ้นหลังคา ซึ่งเอามาพร้อมกับการรับประกันตามมาตรฐานของ Toyota Motor ประเทศไทยด้วยครับ ซึ่งถ้าเกิดมาดูในส่วนของชิ้นกันชนท้ายในเวอร์ชัน TRD Sportivo นั้นเปลี่ยนทั้งชิ้นนะครับ ไม่ใช่การครอบหรือว่าตกแต่งเพิ่มเติม ซึ่งก็เป็นชิ้นต่อเนื่องในลักษณะของสี two-tone เช่นกันครับ มีวัสดุที่เป็นสีแล้วก็ตัดด้วยขอบผิวลักษณะของเนื้อพลาสติกสีดำกับขอบของแนวไฟ ซึ่งก็ดีไซน์แตกต่าง พร้อมกับปลายท่อ TRD ครับ แต่ว่าชุดสปอยเลอร์ใหม่ของชุด TRD เองก็ไม่ได้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ เพราะว่า มีกล้องแล้วนะครับ ส่วนของบานฝาท้ายเองในเวอร์ชั่นและก็รุ่นของ TRD เนี่ยจะอยู่ใน รุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,800 ซีซีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาพร้อมกับตัว Power Tailgate ของฝาท้ายครับ ซึ่งฟังก์ชันการปรับพับเบาะทั้งด้านหลังเองก็ยังมีรูปแบบของการพับนะครับ ที่สามารถที่จะแยกพับ แบบ 2 จังหวะ นั่นก็คือการพับพนักพิงลงวางเป็นก้อน หรือว่าจะจับยกขึ้น ต้องบอกว่าน้ำหนักในการปรับยกตรงนี้เนี่ยเบามากครับ ออกแบบให้มีชุดคานขาดีดที่ แค่ตำแหน่งนิ้วเบาๆ สามารถที่จะยกแล้วก็เกี่ยวไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถูกปรับให้ใช้งานง่ายมากขึ้น ถูกปรับให้สุภาพสตรีสามารถที่จะปรับพับเบาะยกแบบนี้ได้ง่าย ๆ ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งความสูงและก็แนวฟังก์ชันการทำงานของช็อคอัพในบานฝาท้าย มุมความสูงนี่สามารถที่จะปรับแยกได้ว่าต้องการให้ยกสูงสุดในระดับไหน หรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัด หรือว่าการปรับลงมาเจอกับสิ่งกีดขวาง หรือว่าของอุปกรณ์หรือว่าตัวคนก็จะมีการเด้งกลับอัตโนมัติเช่นกันครับ
สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงลามิน่า New MG GS Follow No Others Motor TV Thailand Automotive News ขับซ่า34ขับซ่า34 New Focus แรงแซงทุกคำท้า สนับสนุนโดยอะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นไอชิน สนับสนุนโดยยนตรกิจเกียร์มอเตอร์จำกัด
เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารของ Fortuner TRD Sportivo แล้ว ต้องบอกว่าช่วยเสริมความสปอร์ตของตัวรถเพิ่มมากขึ้นอีกครับ ลักษณะของการให้สี การปรับเปลี่ยนเรื่องของวัสดุที่ใช้หนังสีดำนะครับ สลับกับขอบสีแดง รวมถึงเส้นด้ายสีแดงในทุกจุดของตัวรถ เรียกว่ามันได้อารมณ์จริงครับ ในแง่ของชุดแผงประตูตัวหน้าจอแบบทัชสกรีน ระบบเครื่องเสียงเนี่ยถูกปรับเป็นของ JBL นะครับ ซึ่งวางให้มีลำโพงเพิ่มมากขึ้นใน 9 ตำแหน่งถึง 11 ลำโพงด้วยกันครับ นอกจากในชุดกลางแหลมนะครับ ทางด้านหน้าชุดเสียงกลางที่ถูกวางเพิ่มเติมบนคอนโซล รวมถึงการปรับอุปกรณ์ที่แผงประตู ชุดแผงหลังวางคู่ ยังมีซับวูเฟอร์อยู่ที่บานฝาท้ายอีก ในแง่การใช้งานชุดหน้าจอเครื่องเสียง JBL เซตนี้ก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายและก็ง่ายขึ้นเยอะครับ ชุดอุปกรณ์ ฟัง Entertainment สามารถที่จะพ่วงต่อได้ทั้งผ่านสาย ผ่านทาง Micro SD card นะครับ แล้วก็ USB Bluetooth ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อ Infotainment ได้แบบต่อเนื่องรองรับหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับ ส่วนของการใช้งานในระบบ Navi สามารถที่จะควบคุมเลือก Connection Smart G-Book ไม่ว่าจะเป็นการ Connect Service นะครับ การเลือกนำทางด้วยชุดแผนที่พร้อม Traffic Info ซึ่งก็ทำให้สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกสบาย แล้วก็ทำให้ระบบ Navi เรียกว่า smart เพิ่มมากขึ้นครับ ในฟังก์ชันของตัวรถเองพวงมาลัยเนี่ยสามารถที่จะปรับ ได้ 4 ทิศทางรวมทั้ง Paddle Shift นะครับที่หลังแป้นพวงมาลัยทำงานเชื่อมต่อเนื่องกับคันเกียร์ครับ คันเกียร์เนี่ยสามารถที่จะเลือกในฟังก์ชันการใช้งานแบบโหมด D Auto ปกติ หรือว่าดึงเข้าหาตัวเพื่อที่จะเลื่อนตำแหน่งเกียร์ขึ้น บวกตำแหน่งและลดลงได้ครับ โดยสวิตช์ในการควบคุมโหมดการขับขี่ ใหญ่และชัดเจนครับ ฝั่งซ้าย Eco Mode ฝั่งขวา Power Mode ซึ่งก็จะมีการแสดงอยู่บนชุดหน้าจอ นอกจากนั้นในการขับขี่ในฟังก์ชันสำหรับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อใน Fortuner เราสามารถที่จะเลือกปรับครับ มีการใช้งานควบคู่ในระบบการขับเคลื่อนแบบ Sigma 4 ตรงนี้เนี่ย โดยปกติจะเป็นการขับเคลื่อนที่ 2 ล้อคู่หลังครับ แต่ถ้าอยู่ในสถานการณ์ในเส้นทางที่จำเป็นจะต้องขับเคลื่อน 4 ล้อ ก็สามารถที่จะปรับบิดมาเป็น 4 High ได้ทันทีนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ผู้ขับสามารถที่จะเลือกปรับไปมา รวมทั้งในฟังก์ชันการทำงานกับระบบ ATAC นั่นทำให้การขับเคลื่อนระบบ 4 ล้อควบคู่กับการทำงานของระบบ Sigma 4 ได้อย่างต่อเนื่องและก็ราบรื่นครับ ซึ่งระบบความปลอดภัยอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยการทรงตัว VSC หรือว่าลักษณะของการทำงานในระบบการทำงาน DAC Hill Descent Control หรือ Hill Start Assist ใน 2 ระบบนี้เนี่ย Hill Start Assist ทำงานอัตโนมัติ แต่ระบบ Hill Descent Control ที่ควบคุมความเร็วลงทางลาดชัน ก็จะต้องมีการปรับเพิ่มเติมครับ ซึ่งตั้งแต่เปิดตัวมาแล้วครับ ที่เราได้ทดลองการวางตำแหน่งเบาะในตำแหน่งต่างๆของ Toyota Fortuner ถือว่าวางมาได้ดีครับ แต่ในการปรับครั้งนี้ของ TRD จุดที่ใส่เข้าไปก็คือเรื่องของอารมณ์นั่นเองครับ ถ้าเกิดมองเส้นสายจากเบาะหน้าการตัดเส้น cutting ต่างๆ การประกอบชิ้นส่วน รวมถึงขอบของลายหมอน หลายๆส่วนมีการปรับเปลี่ยนไปสีแล้วก็ two-tone ที่ให้ถือว่าวางแล้วจับคู่กัน match สีได้ดีครับ ในส่วนประกอบอื่นๆในแง่การใช้งานครับในฟังก์ชันก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่วางขนาดเบาะความสูงแล้วก็ช่วงความยาวของตำแหน่งรองน่องได้เต็มไซส์ครับแล้วก็วางขาท่านั่งในตำแหน่งความสูงเนี่ยถือว่าออกแบบมาได้ลงตัวครับ ชุดของช่องแอร์เองถูกควบคุมนอกจากทางด้านหน้าที่สามารถที่จะเปิดปิดในระบบปรับอากาศได้แล้วในตำแหน่งที่นั่งตอนที่2และตอนที่3เนี่ยในทุกที่นั่งก็จะมีช่องแอร์ในตำแหน่งซ้ายขวาอย่างนี้ครับ ซึ่งสามารถที่จะแยกควบคุมได้เองนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับเพิ่ม speed ของตัวพัดลมหรือว่าจะใช้การเลือกโหมดในโหมด auto เหมือนกับทางด้านหน้าที่มีการปรับตั้งอุณหภูมิไว้ก็ได้ครับเพราะฉะนั้นโหมด auto ก็จะมีการทำงานสัมพันธ์กันตามอุณหภูมิที่ปรับตั้งทางด้านหน้าตลอดทั้งห้องโดยสารทั้งเบาะ3ตำแหน่งครับ สำหรับโดยสารแล้วเบาะแถวที่2เนี่ยสามารถที่จะปรับเอนพนักพิงได้เต็มที่ครับไม่ว่าจะเลื่อนเอนเพิ่มมุมหรือว่าปรับในองศาเกือบจะนอนเลยก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีการวางสัมภาระตำแหน่งเบาะที่ยังคงใช้ลักษณะการยกขึ้นทางด้านข้างอยู่ ฟังก์ชันและการเลื่อน มุมองศาของเบาะจะเลื่อนได้สูงสุดเพียงเท่านี้นะครับเหตุผลก็เพราะว่าจะติดกับโครงชุดเบาะที่ถูกยกขึ้นมาแปะอยู่ทางด้านข้างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดปกติไม่ได้ใช้งานอะไรการพับเบาะแถวที่3ในลักษณะเป็นก้อนวางโปะอยู่ทางด้านล่างเนี่ยก็จะทำให้มุมองศาของตัวเบาะแถวที่2สามารถที่จะปรับเพิ่มได้อย่างอิสระครับ และจุดที่สำหรับการใช้งานคนยุคใหม่น่าจะชอบครับเพราะว่าการวางไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ Infotainment ที่ครบครันแล้วอุปกรณ์และก็ปลั๊กต่อเดี๋ยวนี้สำคัญครับเพราะว่าสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยต้องการชาร์จตลอดเวลามีปลั๊กครับที่สามารถที่จะใช้งานเป็นไฟกระแสสลับ AC 220 โวลต์ขนาด 100 วัตต์ เปรียบเทียบเนี่ยก็สามารถที่จะชาร์จโน้ตบุ๊กได้สบายครับเพราะฉะนั้นแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนก็อุปกรณ์ใช้งานไฟฟ้าประจำตัวส่วนบุคคลนี่ใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับ ซึ่งช่องและก็เชื่อมต่อในการดีไซน์ออกแบบมาให้สามารถที่จะ วางอุปกรณ์พร้อมการชาร์จแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าคำนึงถึงลักษณะของการใช้งานรองรับการใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างสมบูรณ์จริงครับ
ขับซ่า 34 ขับซ่า 34
สนับสนุนโดยอะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นไอชิน
InCar e-Magazine นิตยสารรถยนต์ไทยไม่ใช้กระดาษ ดาวน์โหลดฟรีที่ www.incarmagazine.com
เอาละครับและในตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงในช่วงของเส้นทางที่ขึ้นมาบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วนะครับ เป็นระยะทางกว่า 140 กิโลเมตรนะครับ ถ้าถามถึงเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองครับผมขับมา ในโหมด normal mode ซึ่งก็มีลอง Eco บ้าง Sport บ้างนะครับ ได้ 11.5 กิโลลิตรครับ จากคนที่ขับก่อนผมนะครับหรือว่าสอบถามแล้วก็เดินดูในคันอื่นทั่วไปเนี่ยเขาก็ได้อยู่ในช่วงประมาณสัก 12 กิโลลิตรครับเพราะนั้นถ้าเกิดวัดเรื่องของการใช้งานอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยรวม ในเมืองผสมทางไกลแล้วก็อยู่ในระดับใกล้ๆ 12 กิโลลิตรนะครับ แต่ถ้าขับอย่างสุรมิตรก็ 11.5 ฮะ ถ้ามองถึงเรื่องพละกำลังแล้ว 177 แรงม้าที่ 3,400 รอบล้อที่ใหญ่ขึ้นมาเป็นขอบ 20 แบบนี้มีปัญหาไหมต้องบอกว่าสบายมากฮะ กำลังแบบนี้ยังไม่รู้สึกครับ ช่วงการตอบสนองต่อการขับขี่เรื่องของความนิ่มนวล หลายคนบอกว่ายางซีรีส์ต่ำลงขนาดนี้บวกกับลักษณะขอบล้อที่มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น ใน Fortuner เดิมสำหรับคนที่ชอบรถค่อนข้าง firm อาจจะบอกว่ามีบางจังหวะที่รู้สึก นุ่มไปนิดฮะ แต่พอมาเป็น TRD Sportivo ในโฉมที่แล้วบางคนบอกว่า firm ไปหน่อย สำหรับผมคันนี้ถือว่าช่วงความเร็วเดินทางภายในเมืองลงตัวครับ ไม่มีอาการสะท้านขึ้นมาให้ได้รู้สึก ขณะเดียวกันขับขี่ต่อเนื่องในเส้นทางโค้งกับการ ลองในเส้นทางที่ทั้งชันและโค้งแบบนี้ฮะถือว่าเป็นการปรับเซต ปรับเปลี่ยนได้ลักษณะตัวรถที่สปอร์ตเพิ่มมากขึ้น กับสมรรถนะและก็การทรงตัวที่เฉียบคมมากขึ้นด้วยครับ ถ้ามองโดยรวมกับการปรับโฉมในครั้งนี้ ต้องถือว่าจากราคาเริ่มต้นและก็รุ่นโมเดลของ Fortuner ที่ถูกนำมาตกแต่งเป็นเวอร์ชัน TRD Sportivo นะครับ จะถูกนำมาเฉพาะรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ 2,800 ซีซี ทั้งขับเคลื่อน 2 ล้อ แล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ ในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อเริ่มต้นที่ 1,679,000 บาท ขณะที่ในรุ่นท็อปที่เป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ อยู่ที่ 1,769,000 บาท เพราะฉะนั้นมองกับระดับราคาที่มีการปรับขยับขึ้น คนบอกว่าถ้าเกิดมองเปรียบเทียบกับเวอร์ชั่นปกติแล้วเนี่ย การเติมงบแสนนิดๆ ความแตกต่างตรงนี้คุ้มค่าไหม ต้องบอกว่าถ้าเกิดดูไล่ในแต่ละส่วนของตัวรถ ชิ้นส่วนในหลาย ๆ ฟังก์ชัน แล้วก็การปรับปรุงพัฒนาในแง่ของการตอบสนองการขับขี่ การใช้งาน รวมถึงรายละเอียดที่ใส่ให้ ต้องบอกว่าเกินคุ้มครับ ในแง่ของการขับขี่การตอบสนอง การปรับเซตชุดช่วงล่างให้รองรับกับการปรับขนาดของขอบล้อที่ใหญ่มากขึ้น น้ำหนักโดยรวมของตัวรถ มีความแตกต่างจากในเวอร์ชั่นปกติท็อปกับท็อปด้วยกันห่างกันไม่ถึง 20 กิโลกรัมครับ แต่ฟังก์ชันลักษณะของการตอบสนอง การปรับเซตให้รองรับกับล้อที่ใหญ่มากขึ้น และซีรีส์ยางที่ลดลง ตรงนี้ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ต้องถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนที่เพิ่มอารมณ์ความเป็นสปอร์ตและเสริมสมรรถนะในแบบที่น่าสนใจจริงๆครับ
Car Clinic ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลวันหยุดยาวแล้ว หลาย ๆ ท่านก็ต้องเตรียมตัวเดินทางไกล วันนี้เราก็จะแนะนำวิธีตรวจเช็ครถยนต์เบื้องต้นง่าย ๆ ทำได้ด้วยตัวคุณเองกัน เรามาเริ่มจากภายนอกรถกันก่อน โดยตรวจสอบความลึกของดอกยางว่าถึงสะพานยางแล้วหรือยัง ถ้าถึงแล้วก็สมควรที่จะเปลี่ยนเพื่อความปลอดภัย ดอกยางและแก้มยางต้องอยู่ในสภาพปกติไม่มีรอยฉีกขาด ตรวจวัดความดันลมยางให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม โดยสามารถดูจากคู่มือของรถ หรือป้ายบอกที่ประตูรถของคุณ ตรวจรอยรั่วซึมจากใต้ท้องรถว่ามีร่องรอยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกหรือน้ำรั่วซึมจากใต้ท้องรถหรือไม่ ตรวจสอบยางปัดน้ำฝนโดยทดลองปัดดูว่ายังใช้งานได้ปกติหรือไม่ รวมไปถึงรูฉีดน้ำต้องฉีดน้ำออกมาได้ดี ไม่มีสิ่งสกปรกไปอุดตัน ตรวจสอบไฟส่องสว่างรอบตัวรถว่าใช้งานได้ปกติหรือไม่ โดยทดลองเปิดไฟหน้า และเปิดไฟสูงว่าต้องติดครบทั้งสองข้าง รวมไปถึงไฟท้ายไฟเบรก ไฟเลี้ยวว่าใช้งานปกติทั้งสองข้าง ตรวจสอบใต้ฝากระโปรงหน้ารถ โดยเริ่มจากตรวจดูท่อยางและสายน้ำมันต่างๆ ว่ามีรอยแยก รอยเปื่อย รอยฉีกขาด หรือท่อหลุดหลวมหรือไม่ ตรวจดูสายพานต้องไม่มีรอยแตกหรือรอยฉีกขาด ตรวจสอบระดับของเหลวต่างๆของรถยนต์ เช่น น้ำมันเครื่องต้องอยู่ในระดับที่ปกติ ตรวจดูระดับน้ำฉีดกระจกให้อยู่ในระดับที่พร้อมใช้ และน้ำหล่อเย็นในหม้อน้ำรวมไปถึงน้ำในถังพักสำรองว่าอยู่ถึงระดับขีดที่สูงสุดหรือไม่ ตรวจดูแบตเตอรี่และเติมน้ำกลั่นให้ได้ระดับที่กำหนด ดูขั้วต่อและสายไฟว่าอยู่ในสภาพที่ดีหรือไม่ ตรวจสอบระดับน้ำมันเบรก น้ำมัน power น้ำมันเกียร์ว่าอยู่ในระดับขีดสูงสุดหรือไม่ และสิ่งที่สำคัญที่ต้องตรวจสอบภายในรถอีกนั่นก็คือ ยางอะไหล่ต้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และแม่แรงต้องใช้งานได้ตามปกติ และนี่เป็นวิธีการตรวจเช็ครถยนต์แบบคร่าวๆก่อนการเดินทางไกล ที่จะทำให้คุณขับรถได้ปลอดภัยและมีความสุขกับการเดินทางครับ สนับสนุนโดยรถยนต์ MG
Amarin Tiwi.